เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมนำพาท่านผู้ชมมาที่นี่นะครับมาที่จังหวัดระยอง โดยเฉพาะ ตรงนี้ เป็นจุดที่ สร้างประกายเล็กๆให้กับชุมชนให้กับ หลายๆคนเกิดความรักทะเล เกิดความรักในการที่จะทนุบำรุงและก็ดูแลอาหารของเรา ผมอยู่กับผู้ชายคนนี้ที่ วัยรุ่นนะแต่ยังไฟแรงและก็มีความรู้สึกว่าอยากจะร่วมกันอนุรักษ์ต่างๆเนี่ยตรงนี้เลยนะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ผมชื่อ ไตแอลน้องแอลดีป่ะ
น้องแอลนะน้องแอล
ครับผมน้องแอล
ชื่อนามสกุลจริงอะ
ผมชื่อนายสุวัฒน์ศรีอุดมครับ
อ๋อที่ที่ยืนอยู่นี้เขาเรียกว่าหาดอะไรบ้านอะไรที่ไหนเนี่ย
เป็นชุมชนชาวประมงหมู่บ้านอ่าวละมุ
หมู่บ้านอ่าวละมุ
ครับผม
ขึ้นกับตำบลอะไรอำเภออะไรครับ
ขึ้นกับตำบลชากระพงครับอำเภอแกลงครับผม
อำเภอแกลงจังหวัดระยองตรงนี้ผมได้ยินเขาบอกว่าที่นี่เองเนี่ย
จังหวัดระยอง
มีเด็กวัยรุ่นเด็กวัยรุ่น
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งไม่รู้ว่าเป็นคุณแอลหรือเปล่านะเขาบอกเป็นอ๋อใช่เลยนะตัวจริงๆเขาบอกมีเด็กวัยรุ่น
ใช่ครับ ตัวจริงเสียงจริงครับ
ที่รู้สึกว่า สัมมาชีพที่ประกอบมานะฮะอยู่กับทะเลมาตลอด
ครับผม
แล้วก็ซึมซับเอาวิชาชีพจากคุณปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ต่างๆเนี่ย
ครับผม
จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยทั้งที่ ทั้งที่เป็นลูกชาวเลก็ยังสามารถ หวงแหนทะเล
ครับผม
และก็สร้างอะไรให้กับทะเลคืนลงไปด้วย
ครับผม
คืออะไร
ก็ จุดเริ่มต้นเลยผมมองว่า ปูม้าเนี่ยเมื่อก่อนตอนที่ผมเริ่มออกกับคุณตานะ
ครับ
มันจะเยอะมาก แค่สิบประมาณสิบห้าปีให้หลังเนี่ยมันหายพี่มันหายไปอย่างน่าตกใจเลย
อืม
หายไปแบบว่า ชาวบ้านที่แบบ ใช้ใช้เงินลงทุนในการไปจับสัตว์น้ำเนี่ย ไม่พอได้ได้ได้
บาดาบ
เขาเรียกว่าทรัพยากร มาขายรายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่ต้องลงทุนไป
อืม
ผมก็เลยมาคิดว่า อย่างนี้เราจะทำยังไงให้มัน ให้มันเกิดความสมดุลกลับคืนธรรมชาติ
ครับ
ก็เลยคิดโครงการโครงการหนึ่งขึ้นมาว่าเออเรานำไข่ปูที่เป็น ที่มันเป็นตัวเมียเป็นแม่พันธุ์ดีๆเนี่ยเอามาเพาะแล้วปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติให้กับชาวบ้าน
ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติผมไม่เข้าใจ <laughs> พยายามคิดนะเนี่ย
ครับ
หมายถึงยังไง
หมายความว่าเรานำแม่พันธุ์ปูที่เป็นไข่นอกกระดอง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง
พร้อมที่จะออกภายในสาม
ครับครับ สีน้ำตาล
ครับ
สีดำ
สีดำ
ครับ
อันนี้ อันนี้ไข่ดำเนาะ
ไข่ดำครับ
ทีนี้ผมถามก่อน ไข่ไอ้สีเหลืองสี น้ำตาลสีดำอะไรพวกนี้ มันหมายถึงไข่ประเภทไหนและอยู่ระยะไหน
มันเป็นสีเขาเรียกว่าระยะการฟักตัวของไข่ อย่างสีเหลืองเนี่ย
ครับ
ฝ่าฝ่าเราจะเอาไปปล่อยได้เนี่ยเราต้องมาเพาะไว้ที่เราเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ คืน
สามถึงสี่คืนมันถึงจะเป็นตัวจะออกมาจากตัวสีเหลืองไข่สีเหลืองอันนี้
มันถึงจะเป็นตัว ใช่ ถูกต้อง
ครับและจากเหลืองแล้วไปสีอะไร
จากเหลืองแล้วเนี่ยหมายความว่าถ้าไข่สีเหลืองเนี่ยเราต้องเพาะเป็นระยะเวลา สามถึงสี่ วัน
ครับ
ถ้าเป็นไข่สีน้ำตาลที่ขึ้นมาจากธรรมชาติเลย
ครับ
สองคืน
สองคืนก็ออกเป็นตัว
ใช่แต่ถ้าเป็นไข่ดำคืนเดียวเป็นตัวเลยแล้วเราก็นำปล่อยมันเป็น
เออ อ๋อ ท่านผู้ชม คือคืออย่างนี้อย่างนี้นายแอลผมเข้าใจคุณแล้ว คือแต่ละสีนี่เขาบ่งบอกว่าสีนี้มันใกล้แล้วนะ
ครับ
สีนี้ต้องรออีกสองวันนะสีนี้ต้องรอสามวันนะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เริ่มจากสีดำก่อนดำนี่คืนเดียวออกเป็นตัวแล้ว
ถูกต้องครับ
โอ้มิฉะนั้นใครจะกินปูต่อไปนี้ถ้าเป็นไข่สีดำถ้ายังมีตัวอยู่ถ้าเรามาเที่ยวชายหาดหรือมาเที่ยวทะเลมาเที่ยวอะไรต่างๆถ้าเห็นตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปเขี่ยลงทะเลได้เลยไหม
ถูกต้องได้ครับ
คือเราซื้อเราเห็นเขามาขายในร้านอาหารเนี่ย เราซื้อมาปุ๊บแต่เราขออาสาว่าผมขอเขี่ยไข่ออกได้ไหมผมซื้อแล้ว
ได้ครับ
ชั่งน้ำหนักให้เรียบร้อยเลยนะ
ได้ครับ
มาเขี่ยเสร็จปุ๊บเขาเอาไปปรุงอาหารเนี่ยก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกัน
เขาไม่ตายเหรอ
ไม่ตายครับ
อืมต่อไปนี้
อยู่ได้สบายเลย
ต่อไปนี้ท่านผู้ชมเปลี่ยนใจใหม่ได้นะเราเริ่มมามาหวงแหน ทรัพยากรอาหารเราทีนี้จากสีดำเนี่ยมันแค่คืนเดียวเป็นตัว สีน้ำตาล สองคืนเป็นตัว
ที่ ถูกต้องครับ เป็นตัวเหมือนลูกยุงตัวอะไรเล็กๆถูกต้องครับ
ตัวเล็กๆเลย และตัวไข่สีเหลืองสามคืนเป็นตัว
สามถึงสี่คืน
อันนี้เราต้องอนุบาลไว้สักหน่อย
ถูกต้องครับนานฝ่า
จะดีที่สุด แต่ถ้าเราเขี่ยลงทะเลเขามีคลื่นเนี่ยนี่ท่านผู้ชมลองหันไปดูเนี่ยอย่างคลื่นอย่างคลื่นแบบนี้นะ
ครับผม
เขารอดไหมคุณแอล
ก็ถ้าเป็นคลื่นอย่างเนี้ยส่วนมากแล้วเราจะไม่ปล่อยชายฝั่ง
ครับ
เราจะรอน้ำมันขึ้น
อืม
แล้วเราก็จะ นำนำไข่ปูที่เราอนุบาลไว้เนี่ย
ครับ
ใส่เรือแล้วมันจะมีทุ่นเขาเรียกว่า สังเชือกเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำเนี่ยเราจะไปปล่อยตรงนั้น หลังจากเรานำลูกปูที่เราอนุบาลไว้เนี่ยขึ้นเรือแล้วเรานำไปปล่อยตรงซังเชือกที่มีทุ่นตรงนั้นนะฮะ
ฮะ
ถ้าในระยะช่วงธรรมชาติที่ทะเลมันเป็นแบบเนี้ยถ้าเราปล่อยจากชายหาดเลยเนี่ยมันจะไม่รอด
อ๋อ
โอกาสรอดน้อยมาก หลังจากเรานำไข่ปูที่เราอนุบาลไว้ใส่กระป๋องแล้วนำลงเรือไปใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เราก็นำไปปล่อยตรงซังเชือกที่เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ
อืม
กับถ้าเกิดในสภาพอากาศที่เป็นอย่างเนี้ย เราปล่อยปูริมริมชายฝั่งเนี้ยมันจะไม่รอดเลยพี่ เพราะว่ามันจะถูกคลื่นซัดแล้วโดนพวกทรายพวกอะไร
อ๋อ โดดไป
ครับ
อ๋อ
มันจะทำให้เสียชีวิตได้
ทีนี้มันต้องมีกรรมวิธีของเขา
ครับ
ที่ถูกต้องนะฮะเอาล่ะถ้าพูดถึงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ถูกต้องครับ
โครงการนี้เกิดขึ้นยังไง
เกิดขึ้นโดยที่เราเนี่ย ในมุมมองผมเองนะ
ครับ
ผมมองว่าทรัพยากรมันน้อยผมอยากจะนำตรงเนี้ยกลับคืนสู่ธรรมชาติเพื่อที่จะให้ชาวบ้านหรือชุมชนที่ทำการประมงในหมู่บ้านเนี้ยเขาได้จับสัตว์น้ำเพิ่มมากขึ้นจะได้มีรายได้มากขึ้น
อืม
จึงเป็นความคิดที่ว่า เราน่าจะทำตรงนี้ดีฝ่า
ครับ
เพื่อตอบแทนอะไรกับชุมชนบ้าง
อืม พร้อมที่จะออกภายในสาม
ครับครับ
อันนี้
แล้วโครงการนี้เกิดขึ้นยังไงเริ่มต้นยังไงเริ่มเดิมทีเป็นยังไง
โครงการนี้เดิมทีคือจากคุณแม่ชะอ้อนเมื่อกี้เขาเป็นแม่ค้าปูเขาทำปูอยู่ตรงเนี้ย
ครับ แม่ชะอ้อนนี่เป็นเป็นใคร
เป็นแม่ยายผมเองแม่ยายผมเองแม่ยายผมเอง เป็นแม่ยายผมเอง คือแม่ชะอ้อนเนี่ยได้ทำการซื้อกุ้งซื้อปูซื้อสัตว์น้ำจากหมู่บ้านชาวบ้านตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม
เขาก็เลยคิดว่า เอ๊สัตว์น้ำที่เราจับเขาจับขึ้นมาขายเราทุกวันทุกวันนะมันเหมือนมันน้อยกว่าเดิมน้อยลงน้อยลงทุกวัน
นับวันจะหมดไป
ใช่นะวันจะหมดไปทีนี้ก็เลยก็เลยเกิดความคิดที่ว่า เอ๊ะทำยังไงถึงจะ ให้ชาวบ้าน เขาได้จับทรัพยากรในทะเลเนี่ยขึ้นมามากขึ้น
อืม
แม่ชะอ้อนก็เลยไปปรึกษากับลุงผู้ใหญ่ ครับก็เลยเกิดโครงการนี้ใช่
อ๋อแล้วก็ชาวบ้านด้วย ก็เลยเกิดเป็นโครงการนี้ตอนแรกเราตั้งชื่อเป็นโครงการอะไรตอนแรกที่เริ่มปรึกษากันใหม่ๆธนาคารปูม้าเลย
ธนาคารปูม้าเลย ครับธนาคารปูม้าชุมชนอ่าวละมุเลย ชื่อนี้เลย
อ๋อ
แล้วจากหลังจากแม่ชะอ้อนเนี่ยได้ปรึกษากับลุงผู้ใหญ่เสร็จแล้ว
ถั่งเช่าเศรษฐีบางบัวทอง คอดี้เรชิพัฒน์ซีประกอบด้วย ตังถั่งเช่า ผงเห็ดหลินจือ วิตามินซี ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยฟื้นฟู ปรับสมดุลในร่างกายให้แข็งแรง ได้รับการขึ้นทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอย่างถูกต้อง เลขที่ หนึ่งหนึ่งขีดหนึ่งขีดหนึ่งสี่หนึ่งห้าสามขีดห้าขีดศูนย์ศูนย์สามห้า ขนาดบรรจุ หกสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ บริษัทคอดี้ริชไทย จำกัด